เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Attack on Titan Fan Made นะฮะ นะ เรามาเข้า tutorial ก่อนเล่นจริงกันเลยดีกว่า ดูแบบ oh my god รู้เลยเนี่ย ใช้ Unreal Engine อะไรใช้เมาส์หนึ่งเมาส์สองในการอะไรนะ Escape เนี่ย เออ นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ใช้ Space Bar อ๋อโอ้โอ้วิได้อยู่อือหือเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห บอกเลยว่าถ้าเอามาทำเกมขายนะ สุดจริง use new skill อะไรของมันแล้วทำไมมันสั่นๆวะฮะ โอ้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 แลกแลกกราฟิกฉันไม่สามารถเล่นได้เลยนี่โอเค เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า สามสองหนึ่งไปแล้วนะโอ้ยมีไททันสิบเจ็ดตัว ตัวแรกของเราครับคุณผู้ชม เฮ้ยจ้าโอ้โอ้อะเฮ้ยเฮ้ยอ้าโอ้เฮ้ยไททันไททันเหรอปัญญาอ่อนหืมทำไมมันสั่นวะเฮ้ยย่าเฮ้ยนี่แหละอือหือโหรีไวมาแววฉันนี่แหละรีไวเฮ้ยคือ gameplay ดีอยู่นะ นี่ขนาดเป็น fan-made ที่แบบยังสร้างไม่สมบูรณ์ โอ้โห ฝึกเมื่อกี้เล่นได้เลยแต่มันแบบปรับกราฟิกหน่อยดีกว่า โอเค ได้ไหมวะ แล้วทำไมมันสั่น <laughs> ทำไม controller มันสั่นอย่าฟันตาไม่ได้แล้วเอ๊ะวู้อย่าวู้เฮ้ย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 ตอนนี้แหละอย่าอ้าอย่าอ้านี่ไงกระจอกไททันอะไรยืนโอ้โหอะไรอะไรเฮ้ยอย่าโอ้โหอะไรกันนี่ฝีมือโอ้โหเฮ้ยอยู่ในโลกไททันได้แล้วเนี่ยเออโอ้อ้าโอ้ กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้วหาตัวแล้วกับคุณผู้ชมเฮ้ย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 เจออีกแล้วครับเฮ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ยขอฆ่าตัวนี้ก่อนเฮ้ยนี่ไงอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโหโหเฮ้ย โอ้โหอะไรกันนี่ฝีมือ ส่วนไททันนี่ฝีมือหรือขี้ฮะ เอ้ยอ่ะ หุยหุยกด E ได้ โอ้โหกด E เพื่อ หลบไททันอย่างนั้นเหรอมันหลบได้กี่รอบอะ นี่ไง ฮัลโหล มันง่ายเกินไป นะ นะก็นะเพราะว่ามันยังไม่ใช่เกมเต็มอะ อยากเจอไททันแอนนี่ยังเลยฮะฝีมือจะขนาดไหนกันเชียว ยังไม่เจอวิปริตเลยนะมันจะมีไหมนะ อันนี้ก็น่า ลุ้นเหมือนกัน โอ้ยโอ้ยแต่ทำไมสีมันมืดมืด แต่มันก็ไม่แหลกนะปรับกราฟิกเหมือนเดิมดีเนาะมาแล้วครับกราฟิก epic ฮะ อ่ะโอ้โหส่วนฝีมือนี่ก็ epic you know เฮ้ย ยา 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 ไปแล้วจ้าโอ้โห อือหืออือหือ โอ้โห ฟันแขนฟันขาได้เปล่า อ้าโอ้โหโอ้โหดีนะดีนะดีนะกดได้ไม่งั้นกูแตรกเออ เออ อ่ะโอ้ทำไมไม่โดน หน่อยแน่ฮึบ เฮ้ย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  มาครับคราวนี้เราจะเอาให้หมดเกลี้ยงเลยเฮ้ย เฮ้ยตัวเดิมก่อนประเดิมด้วยตัวแรกของเราเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ย โอเคไม่เสียเวลาครับไม่เสียเวลา ไปเลย อี อี ปุ๊บตั้งหลัก ปุ๊บ เอาเลยเด้ออย่า จำได้ว่ามีตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อสลิงสลิงอ๋อแกปเปอร์สลิงไงฮะ นี่ไง อย่า โอ้ถ้าเมื่อกี้มันขว้างหินนะกูแรกโอ้อุ้ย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 มันถีบเหรอ ไททันถีบไปด้วยครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบตายตายตายโง่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวแตก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ได้เฮ้ย โดนแขนเฉยเลยตอนนี้แหละยิ้มอะไร อ้าว อืมเมื่อกี้เหมือนเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ไหมวะ หรือตาฝาด หรือตาฝาด นั่นไงโอ้โหสองตัวเฮ้ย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  มันตัดขาไม่ได้คุณผู้ชม เฮ้ย อย่า โอ้โหเฮ้ย อย่า โอ้โหเฮ้ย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 อย่าถีบ เดี๋ยวแตก ติติเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้แหละ อือหือถือว่าฟันง่ายอยู่นะเกมนี้นะ เฮ้ยอยากรู้จังเลยถ้าเขาอัปเดตไปเรื่อยๆจะเป็นยังไงวะ ไม่รู้ว่าเขาทำแค่มาเพื่อแบบให้เล่นสนุกเล่นๆนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากลองเล่นดูก็ วางลิงก์ไว้ให้ บอกเลยว่าสุดจริงไปสนับสนุนเขาได้ ใช้ Unreal Engine ด้วยนะเนี่ยฮะ ภาพถึงได้สวยขนาดนี้ ฮะ เฮ้ย อู้ตอนนี้แหละอืมอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ โอ้ยอะไรกันนี่ เหลืออีกแค่แปดตัวเท่านั้นเมื่อกี้ก็ประมาณนี้แหละ เราต้องห้ามโดนตบตบทีเดียวกูตายเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะวู้วู้ เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้ ฝนมั่วเลย สตาร์เบิร์ด หน่อยแน่อึ๊บสตาร์เบิร์ดสตรีม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาละ ตอนนี้แหละเล็ง <laughs> เล็งง่ายๆ เฮ้ยเหลือหกตัวเองคุณผู้ชม บอกเลยว่าง่ายฝุดฝุด ง่ายฝุดฝุด ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ง่ายมาก ตัวนี้ง่ายมากเฮ้ยเจออีกตัวนึงแล้ว เจออีกตัวนึงแล้วไปเลย อือหือ อือหือทำไม Attack on Titan ของจริงมันไม่ทำอย่างนี้มั่งวะฮะดู fan-made สิ สุดจริง เฮ้ยเจอแล้ว เดี๋ยว panic panic อืม เฮ้ย อืม easy ฝุดฝุด แต่แบบ โอ้โห บินทีนึงนี่แบบ เออ <laughs> คุณผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ย <laughs> มันคืออะไรอะท้องเหรอไม่น่าใช่ ดูไปดูไป อ๋อไม่ใช่ท้องคอแต่ทำไมคอเป็นรูอย่างนั้นวะ ไหนอีกอีกกี่ตัวอีกสามตัว หายไปไหน คุณผู้ชมช่วยหาหน่อยครับ มันอยู่ตรงไหนวะฮะ เฮ้ย เอ้ยติดอะไรเนี่ย ติดอะไรเนี่ยฮะโอ้ยเฮ้ยเจอแล้วสองตัวเฮ้ยเหมือนเจออีกตัวนึงละ ใช่ไหม มีสองตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วนู่นไงโอเคเราไปฆ่าตัวสุดท้ายก่อนไหมหือ หือเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา โอ้โหรีไวชัดๆ skill แบบนี้ โอ้โอ้ติดติดไม่ใช่รีไวละ ยา อ้าวแก๊สหมด แก๊สพุ่งหมดเหลือแต่แก๊สไอ้นี่ โอ้โห มันอยู่ไหนวะคุณผู้ชมเมื่อกี้อะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บอยู่ไหนวะอ๋อเจอละ อย่ามาแวว skill pro player อือหืออะไรก็ตายซะอะ ตายซะอะ โอ้ยเมื่อกี้อะไรกันเฮ้ยยา Starburst Stream ยา เฮ้ย เฮ้ย ไอสองตัวสุดท้าย ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ตรง ข้างหน้าเรา นี่แหละ เราจะไปแบบรวดเร็ว เออนั่นไงเฮ้ยอือหือเลี้ยว เฮ้ย ยา เอ้ย อ้า วู้ last one อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฮึบบอกเลยว่าจบเกมแบบ easy เอ้ย ง่ายเกินไป เอาเป็นว่าเราจบกันไว้เพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบเกม Attack on Titan แฟนเกมนี้ก็สามารถโหลดได้ใต้ description นี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย และที่สำคัญเลยอย่าลืมฝากกด subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย